สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตามจะชวนทุกคนมาแกงส้มปลากันดีว่านะอยากกินแกงส้มมาแต่ไม่รู้จะแกงส้มอะไรดีนะก็เลยว่าแกงส้มปลานี่แหละร้อยแล้วปลาที่ใช้วันนี้ตามก็เลือกใช้เป็นปลานิลเลยค่ะซื้อปลามาจากตลาดนะก็ให้แม่ค้าหั่นให้เรียบร้อยตามก็มาล้างทำความสะอาดเองอีกทีหนึ่งค่ะแกงส้มวันนี้เนี่ยตำก็จะใช้เป็นใบส้มขามในการเพิ่มความเปรี้ยวค่ะจากนั้นมาเริ่มแกงกันเลยค่ะตั้งน้ำให้มันเดือดแล้วก็ใส่เครื่องแกงส้มไปใส่เคยลงไปค่ะคนให้ละลายแล้วก็ตั้งให้มันเดือดสักทีหนึ่งค่ะแต่วันนี้ตำอยากจะเพิ่มความเข้มข้นในแกงส้มค่ะจะเพิ่มเคล็ดลับตรงนี้ลงไปนะโดยการตำข้าวสารค่ะเอาข้าวสารไปล้างน้ำแล้วก็เอามาโขลกแบบนี้เลยค่ะโขลกละเอียดดีแล้วเนี่ยเราก็จะตักข้าวสารเนี่ยลงไปใส่ในน้ำแกงของเราเลยค่ะจากนั้นเนี่ยก็จะคนๆๆให้มันเดือดทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะวันนี้ตำจะเพิ่มความเปรี้ยวโดยการใส่น้ำส้มขามไปอีกหนึ่งกระบวยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดอีกสักครั้งหนึ่งพอน้ำเดือดดีแล้วก็ตามไปด้วยปลาของเราเลยค่ะปลานี่ใครจะไม่ใช้เป็นปลานิ่นใช้เป็นปลาอย่างอื่นก็ร้อยเหมือนกันค่ะเมื่อกี้จำใส่น้ำส้มขามไปก่อนเนี่ยเผื่อว่าให้ซี่มันได้สวยๆค่ะแบบนี้เลยค่ะจากนั้นเนี่ยพอใส่ปลาลงไปนะจำก็จะตามไปด้วยใบส้มขามของตำเลยค่ะใส่ใบส้มขามลงไปกดๆให้มันจมน้ำค่ะแล้วก็จะไม่ได้คนนะกระทิ้งมันไว้ลองปรุงรสดูสักครั้งค่ะชอบเค็มเติมเค็มชอบหวานเติมหวานค่ะแกงส้มหรือว่าแกงเหลืองเนี่ยเป็นเมนูง่ายๆที่ว่าน่ากินมากเลยค่ะใครที่ยังไม่มีเมนูอะไรที่ลองทำเมนูนี้ดูนะคะบอกเลยว่าได้แรงออกเหลาอีกหนึ่งเมนูค่ะแกงส้มสีสวยๆเปรี้ยวๆไอ้ยาบอกเลยว่าร่อยมากค่ะเมนูแกงส้มแล้วเนี่ยวันนี้ตำก็จะไปทอดไข่เจียวอีกสักหนึ่งจานค่ะดีได้ดอกขจรมาเหมือนกันนะดอกขจรหรือว่าดอกสลิดดอกอะไรที่เขาเรียกกันนะเอามาทอดไข่กินกับแกงส้มนี่แหละไอ้ยาน่าร่อยหลาวค่ะ